เรามานั่งด้วยกันไหมพี่โบ๊ท เออใช่ปะ 是我们 OK 吗？我们一起坐。好， OK เฮ้ยเขาก็น่ารักนะเขาสละที่ให้ด้วย
ใช่
เขาบอกว่าหน้าสายตา ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจอ้าวเรากลับไปไหนฮัชิวโอ้ดอกไม้ฮัชิวฮัชิวฮัชิวเมียวฮัชิว你好นี่ครับเราจะเดินทางไปนะครับประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับผม So the flight takes like 4 hours. They told me that Zhejiang is the middle of the China.
客舱乘员手提行李确认。
Yeah, is the middle of the China, so it takes
Cabin crew prepare baggage confirmation.
too long.
亲爱的旅客朋友，欢迎乘坐浙江长隆航空班机。本次航班是由曼谷飞往杭州的 GJ8022次航班。我们马上就要关闭舱门了，请您再次和流动机台，以免错乘飞机。本航班为禁烟航班，飞行时中严禁抽吸香烟、电子烟及同类产品。请将您随身携带的手机、充电宝等锂电池设备放入前排座椅口袋内。如遇锂电池设备起火冒烟情况，请立即联系客舱乘务员，并用水等部分液体浇灌冷却。禁止破坏洗手间的烟雾侦测器，请您遵守客舱熄灯和标志牌的指示。
ครับ เอ๊ะทำไมดูแล้วทำไมวันนี้ทุกคนดูเยอะจัง ครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกด
谢谢。Dear passengers, welcome aboard
ตะกร้านะครับตะกร้าหนึ่งนะครับจะมีโฟมล้างหน้านะครับผม
flight
เดี๋ยวก็
ไม่มีเหรอ
YGJ8022 from
มีเหรอ
Bangkok to Hangzhou. Please make sure that you are boarding the flight.
โอเค guys ก็
This is non-smoking flight.
see you guys ผมเป็นซ้ายไม่ได้เลย
จอนสายสุด
จริงจะใครเจอพี่จอยก็คว้าหมดอะ จุงเจอพี่จอยก็น่าจะขวา อ่ะมีใครอีกที่สมมติว่าอยู่กับจุงแล้วน่าจะขวาเอ้ยน่าจะซ้าย
น่าจะใช้ให้จูงได้เหรอ โหยากจังเลยอ่ะ ไม่มีแล้วปะ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วเรามันซ้ายสุดอยู่แล้ว
น่าพี่จอน่าจะที่สุดแล้ว
แต่พี่จอร์ดน่าจะซ้ายกว่า
ซ้ายกว่า
จริงเหรอมีใครอ่ะพี่ อ่ะโอมพี่โอมผมว่านะ
ได้
แต่พี่โอมมีคนติดหวานนะ
แต่ว่าโอแบบ
แต่พี่โอมน่ารักนะ
ได้โอมน่ารักใช่ แต่ไม่รู้ว่าแต่โอมขวาไม่ได้ <laughs> โอมขวาไม่ได้
อ่า ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้แบบเขาบอกว่า เรือผีเสรีแล้ว
อ๋อโอเคไม่โดนจับใช่ไหม
ใช่ ไม่โดนจับ
โอเคโอเค
ทุกคนมีอิสระในการชง
อ๋อโอเค
ใช่อย่าด่ากันเองพอ เออ
โอเคโอเคได้
คนเขาชอบด่ากันเองอะ
女士们、先生们，
ทั้งนั้นที่ทุกอย่างมันแบบมันคือ
根据中国民航规定，禁止旅客携带火种
การจินตนาการ
นี่ไม่เกี่ยวนะ
拳击。如果您携带打火机、火柴、电子点烟器等火种拳击，请您主动交予机组人员。故意藏匿，一经发现，将会被中国公安机关处以5000元以下罚款。感谢您的配合。 Ladies and gentlemen, according to CAAC regulations, passengers are prohibited from carrying any kind of fire.